สวัสดีครับร้านโฮเฮงแทรคเตอร์นะครับ ก็ได้มาจัดปีใหม่นะครับ ขอบคุณลูกค้าที่มาอุดหนุนทุกรายการนะครับขอให้เฮงๆรวยๆมันๆกันทุกๆคนนะครับผม วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของปีนะครับขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้า ร่ำรวยเงินทองนะครับผมทางร้านก็ได้มาจัดกินเลี้ยงกันนะครับ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญกันนะครับผม ทางร้านก็มีรถเข้าใหม่หลากหลายคันมาให้ชมกันนะครับ เป็นรถเกี่ยว ดี ซี เจ็ดสิบ จี Plus นะครับผม สี่คันรวดเลยนะครับผม รถก็เก็บเข้าร้านหมดนะครับวันนี้ครับผมหากใครท่านใดสนใจสินค้าชิ้นไหนนะครับ โทรสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถไถอุปกรณ์ต่อพ่วงการเกษตรนะครับผม หรือรถเกี่ยวนะครับ เรามีให้เลือกมากมายรถไถก็เดี๋ยวผมพาไปเดินชมนะครับผมปีใหม่นี้ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆคนนะครับผม จากใจร้านโหเฮงแทรคเตอร์นะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านมากมายนะครับผม ที่เลือกใช้รถสวยๆจากทางร้านนะครับ นี่ยังไม่ได้ล้างนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ตมติดเต็มรถเลยนะครับผมนี่ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ คันนี้ สี่แสนเก้าหมื่น ถ้วนนะครับผมรถปีหกสองครับผม นี่ก็ นี่คันนี้ ห้าแสน นะครับผม คันนี้ก็ปีหกสองนะครับ สภาพคันนี้จะสวยกว่านิดหน่อย คันนี้ก็ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ สามแสนเก้าหมื่น ครับผม คันนี้ สามหกศูนย์แปด นะครับ คันนี้อยู่ สองแสนเก้าหมื่น ครับผม มาดูเจ้าคุณปู่หน่อยครับผม คันนี้ถอดเก็บงานนะครับ นู้นนะครับพวกชุดด้านหน้าอยู่ฝั่งนู้นนะครับ คันนี้อยู่แสนเก้าหมื่นนะครับ สภาพพร้อมใช้นะครับรถคันนี้ไม่เคยตัดท่อนนะครับ สวยเดิมนะครับผม คันนี้ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับผม รถปี หกสาม นะครับ สี่แสนสามหมื่นถ้วนนะครับผม คันนี้ แอล สามหกศูนย์แปด เอ พี ครับผม คันนี้อยู่ สามแสนสอง เอ้ย สามแสนสี่ ครับผม คันนี้ สามแสนสี่ นะครับ หากใครท่านใดสนใจสินค้าชิ้นไหนนะครับ ก็โทรสอบถามเข้ามาได้นะครับ มีหลากหลายคันนะครับผม อันนี้เป็น ดี ซี เจ็ดสิบ จี Plus คาบินนะครับผม ปีหกหนึ่งครับ คันนี้เป็นคาบินนะครับ คาบินแปลงว่าตู้แอร์นะครับผม สวยๆกันเลยนะครับผม รถยังไม่ได้ล้างนะครับ สี่คันรวดเลย สวยๆกันไปเลยนะครับผม คันนี้จะเป็นรถ ปีหกสี่นะครับ คันนี้รถห้าเดือนนะครับผม ปีหกสี่เติมน้ำมัน บี ยี่สิบได้นะครับ คันนี้สุดจัดนะครับผม ใหม่เหมือนแกะกล่องออกมาเลยนะครับ สุดจัดครับ มีแมคโครด้วยนะครับ แมคโคร รถแมคโครนะครับผม เอาแนะนำเครื่องอัดฟางก่อนครับผม เครื่องอัดฟางนี่แบบ <coughs> สองแสนหนึ่งหมื่นบาทนะครับผม สองแสนหนึ่งหมื่นบาทเท่านั้นนะครับผม รถแมคโครนะครับ รถแมคโครนี่สามแสนแปดนะครับผม โกมัตสุร้อยยี่ครับ รุ่นสาม มีเทรลเลอร์นะครับ หมื่นห้าครับ เทรลเลอร์ เทรลเลอร์นี่หมื่นห้านะครับ ลากจูงครับผม เอ่อ เครื่อง เครื่องบดนะครับ เครื่องบด เครื่องบดผสมหัวอาหารนะครับผม อันนี้แสนสามครับผม รถสวยๆกันไปเลยนะครับ สวยๆกันเลยนะครับผม หากใครท่านใดสนใจหรือ อยากดูรถสอบถามเข้ามานะครับผม ปิดคลิปนะครับผม ขอบใจจากร้านโฮเฮงแทรคเตอร์นะครับผม ขอบใจลูกค้าทุกๆท่านที่เลือกใช้รถสวยๆจากทางร้านนะครับ ทางร้านโฮเฮงแทรคเตอร์ไม่ลืมบุญคุณนะครับผม ท่านใดสนใจหรือ สนใจสินค้าชิ้นไหนนะครับ โทรสอบถามเข้ามาได้นะครับผม ขอบใจจากร้านโฮเฮงแทรคเตอร์มากมายครับ สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่นะครับผม สวัสดีปีใหม่ ปีหกห้านะครับผม สวัสดีครับ